ชี้น้อยขาขาดลงไปแล้วเรียบครับ2คนเหลือดิวบนหลังคาคนเดียวแต่ว่าลงมาแล้วนะครับ 1-4 เบสิกครับน้องดิว
ไปครับทีละตัวตัวละนัดไปเลยกดสกายเลอร์มาก่อนนำมาปุ๊บปักไอวอลดึงจังหวะดึงเชิงดึงเวลาและโดนล็อกซ้ายคนขวาคนรอเวลาค่อยๆ
<laughs>
หายไปอย่างช้าๆและระเบิดครับผมสมิธปิดงานเอที ได้บูย่าแรกของวันนี้ไปก่อน
เหลือ BKD ครับ
ถ้าปิดเอทีช้านี่เผลอๆจะโดนอาร์เคมิสมาซ้อนนะครับและชายน้อยไม่รอดโอ้โหยื้อไม่ได้ไม่แม้แต่1 วินาทีแล้วเรียกได้ว่าโดนปิดอย่างไว
โอ้ ครับแล้วกลับมาเป็นทางด้านของ AG อยู่อันดับ2เฉยเลยครับ
จากตอนแรกที่โดดเหมือนจะพลาดนะ
ใช่ครับ4-2 ครับเบสิกก็ 4-2 <laughs> โอ้ยเอาได้อยู่เหมือนกันแล้วเหลือคนเดียวสมิธแล้วมีเอเจก้าในมือราชาตามมายัดเลยแล้วก็ไม่น่ารอดก็เรียบร้อยครับ PG Sport ขวาบุญยาในเกม2กับ20 elim ครับ
แรกที่ภาพเหมือนจะไปแล้วนะครับแล้วว้าวๆที่ปกติปิดฟรีไฟไปก็ได้แล้วโดดไปนี่ก็โดนนะดิโอ้โหชายน้อยครับนัดเดียวร่วงไปเลยสวิปเปอร์หายไปก่อนขวามือมีคนกำลังวิ่งมากล่าวว่าจะชนมีคนพันยารอจังหวะจะรอเล่นกับเพื่อนอยู่ปักให้วอลนอกวงแบบนี้เจ็บเลือดลดไวมากเจ็บมากแคสเซอร์เจ็บหนักสารโยสกายเลอร์เข้ามากลางวงแบบนี้ปักไอวอลไม่ได้ละลายไม่หยุดแล้วลูกหายไปอีกหนึ่งคนฝั่งของชายน้อยกับสายฟ้าเก็บไปอีกเหลือคนเดียว1-3ไม่น่าจะผิดพลาดแต่ประการใดและ
เอา โอ้
AG ก็มาในโดดที่3ของวันนี้
ปลดล็อก
เล่นกันด้านหน้า3คนแผงหน้าปลายโยนสกายเลอร์เคลียร์ไอซ์วอลไปก่อนอ้อมขวาลิสปอนไปทัศยามาปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่มีคน แต่ก็ได้ยึดหลังต้นไม้
เอาครับ4-4หลังคอนก็หลังคอนอูรันนะครับสแปมระเบิดจากโทก้อนไปเจ็บหนักเลยแล้วพีนาโดดเข้ามาไซซี่สวนตะวันแล้วเป็นตะวันที่เอาไซซี่ลงไปได้โนนี่ล่วงไปแล้วเด็กเตอร์ล่วงตาลิสปอนเหลือคนเดียวไปไปมาทำไมรัชนนท์เสียเปรียบล่ะ เอ้ยโอ้โหแล้วเป็นแอลวิด้า XKDC ครับที่คว้าบูย่าในเกมที่4ไปครับ
วงลงไปตะวันก็จะไม่รอดและแอดเวนบอกอยู่เฉยๆอยู่ดีๆปะทะเฉยเลยแล้วก็เป็นเอซีที่เข้าไปซัดครับผมทุกคนเจ็บหนักกันหมดในสมการนี้แล้ววิด้าจบ4ไปก่อนแอดเวนก็จบตามลงไปในอันดับ3
แล้วเป็น AG ที่อาจจะต้องขยับเขยื้อนเลื่อนลงไปเจอกับทางด้านของ PTE ครับ สายฟ้าจะเล่นเลยครับชี้น้อยฉีกไปด้านหลังครับรอยิงตัวฟรีอีวานโดนยิงเจ็บหนักแล้วหล่นลงไปแล้วครับโดน X2 โดนดูจากสายฟ้าแล้วบาลอสอยู่ราชาพยายามจะมาช่วยแล้วเป็นทางด้านของ AG ที่เก็บไปได้เหลือคนเดียวก็ราชาคนสุดท้ายโอ้ยื้อได้ดีเหลือเกินแล้วไม่รอดอยู่ดีก็ AG double Booyah แล้วครับ16 elim ครับ
แต่ว่าบูย่าของพวกเขาครับ
ส่วนดิวเนี่ยโค้งเพื่อนไม่ได้ แล้วจีเมโลได้ตามม้วนไปก่อนครับบลูนี่ใจเย็นมากแล้วจีเมโลจบไปครับอันดับ3ครับตอนนี้3-3บลูกับ AG ส่วน
และดิว
AG เนี่ยเลือดน้อยเหลือเกินครับ
ฟรี ดิวฟรีมากดิวไม่มีใครสนใจดิวเลยดิวยิงคนเดียว
เอา
เล่นอย่างนี้เล่นที่บ้านดิว
สบายครับแบบนี้โอ้
โอ้โห ย
สกายเลอร์ด้วยละเอาไปไหมเอาไปไหมแล้วเอาไปไหมไม่โดนไม่โดนเลยอ่ะโดนไป1เม็ดทีม
เอาเพื่อนไป เอาเพื่อนหาย
SR สายฟ้าบอกเดี๋ยวผมค้ำให้พี่ดิวยิงฟรีๆไปผมค้ำอย่างเดียวนิวเยียรวมตัวแล้วครับ3-1ข้างหน้าดิวยังหาพื้นที่เล่นอยู่แล้วจะยิงไม่ได้แล้วโดนยิงมาครับนิวเยียร์นิวเยียร์ดันมาหาดิวแล้วดิวดาวดิวดาวดิวดาวไปแล้วแล้วเป็นทางด้านของบลูบูย่ามาในเกมสุดท้ายครับ
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะนะ <laughs>